ครับสวัสดีครับนี่เจอช่างไหมครับวันนี้ก็พาดู รังมิมนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆสวน ตรงที่เป็นป่านะครับ เป็นป่าหญ้า ทำรังต้นผักกระถินนะครับ อยู่ที่ บ้านสันติสุขนะครับต้นภูเงินอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะมาดูรังมิมใหญ่ นี่นะต้นผักกระถิน น่าจะเป็นมิมนะ ถ้าเป็นผึ้งรังเขาจะทำรังสูงนะครับ ตัวนี้จะมีจักจั่นด้วยนะเนี่ย นี่นะ ตัวจักจั่นอยู่ใกล้รังผึ้งเลยนะ นี่นะ นี่ครับ ตัวอ่อนตัวแก่มั้ง นี่เป็นแมลงกลางคืนนะจักจั่น ตัวมิมนะครับ เยอะอยู่นะ หลังเบ้อเร่อเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นมิมรังใหญ่นะครับตัวมิม ใกล้ๆ จะเอายังไงแล้วเนี่ย ตัดมันจะหล่นไหมนะ ตัวมิมไม่เท่าไหร่นะถ้ามันปัญหาคือเวลาเอา แล้วก็มีแม่ผึ้งด้วยจะอันตรายนะ อาจจะโดน แม่ผึ้งต่อยได้นะครับ ปัญหาล็อกกับนี่ด้วย ล็อกกับหญ้าด้วยนะครับ เราลองง้างออกก่อน ปุ๊บปุ๊บออกจากหญ้าได้ไหมเอ่ย ออกจากหญ้าได้ไหมเอ่ยเอาได้อยู่ มีแต่ตัวหรือเปล่า มีหลังหรือยัง นี่นะครับ เยอะอยู่นะตัวแม่เขาเยอะอยู่ ลองง้างๆก่อน ต้องเบาๆครับเบาๆ ก่อนว่ามีน้ำผึ้งไหม น้ำมิมนะ โอเคน่าจะมีแล้วล่ะนะครับดูแล้ว อยู่ในป่า ป่าสวนขาลกล้างนะครับ นี่ใกล้ๆสวนทุเรียน การจะเอาต้องมีดตัดฟันตรงนั้นนะฮะ มีดพาตัดชึ่งเดียว ตัดชึบเดียวแล้วก็วิ่งเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องทำลายเขาถ้าใช้ไฟเขาอาจจะตายได้นะครับ ก็จะได้ไปทำรังใหม่ได้ กลัวอย่างเดียวมีแม่ผึ้งครับ ตัวมิมอย่างเดียวไม่เท่าไหร่นะแม่ผึ้งนี่ ตัวอันตรายเลยนะครับถ้ามีแม่ผึ้งด้วย โอเคถ้าจะกินน้ำมิมก็ ต้องตัดให้ขาดภายในครั้งเดียวนะครับ มีดพร้า หรือถ้าเอากลางคืนก็ เอาหลอดไฟมาล่อนะครับล่อ ให้เขาบินออกไปข้างนอกแล้วก็ ค่อยมาตัดรังนะครับ ก็เอาได้หลายวิธีนะครับมิม แต่ค่อนข้างจะเป็นรังใหญ่นะครับ ตัวดำใหญ่ๆน่าจะเป็นนางพญาแล้วนะ มีดำใหญ่ๆตัวนึงนะ หลายตัวอยู่ ตัวเล็กนี่เป็นลูก มิ้มงานมั้ง โอเค เดี๋ยวหาวิธีก่อนเอายังไงดี จะไม่ใช้ไฟลนนะถ้าใช้ไฟเขาจะลูกเขาอาจจะตายได้นะ ครับใช่ไหมก็ตัดแล้วนะครับ โอเค น้ำไม่หลุดนะครับรังแม่ไม่ตายนะครับ โอเค ตัวมิมก็ระวังมีแม่ผึ้งนะครับแม่ผึ้งด้วย โอเคอันนี้ได้ละ วิ่งมาออกมาแล้วนะครับ รอดละ ก็ระวังบางทีจะมีแม่ผึ้งมานะครับ น้ำเขาก็หัวน้ำก็เนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ โอเคครับก็ระวังด้วยนะครับยังไงก็ระวัง ตัวมีผึ้งผสมนะครับระวังด้วย บางรังอาจจะมีผึ้งผสมด้วยนะครับ อาจจะทำให้โดนต่อยได้นะครับก็ระมัดระวังด้วยใช่ไหมก็ ใช้มีดพาตัดแล้วก็วิ่งเลยนะครับ เขี่ยไม้ออกข้างๆก่อน นี่ ตัดมาทั้งกิ่งนะครับ โอเคครับยังไงก็ช่วยตามกด subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเจ้าแมว ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับก็ธรรมชาติสวนนะครับ ใกล้ๆสวนทุเรียน ก็ไม่ใช้ไฟไม่ใช้อะไรเขาก็ยังอยู่นะครับ เขาก็ทำรังใหม่เพราะว่าอาหารมีเยอะแล้วนะครับป่า ขอให้เป็นป่ารกๆนะครับก็จะมีรัง